สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NJK Channel นะคะ วันนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ การทำ Ausbildung หรือการเรียนสาขาสายอาชีพในประเทศเยอรมนีนะคะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อน ชื่อนิตยาชื่อเล่นชื่อนิดนะคะ พื้นเพเป็นคนอีสาน แต่วันนี้ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆ พูดเป็นภาษาไทยก็แล้วกันนะคะ จะได้เข้าใจกันทุกๆคนเลย ขออนุญาตแทนตัวเองว่าเราก็แล้วกันนะคะ จะได้ เป็นกันเองด้วยนะคะ ก็ ก่อนอื่นต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่ต้องมาทำในลักษณะพอดแคสต์แบบนี้ เพราะว่าตอนนี้นะคะเรามี ลูก เล็กวัยกำลังซนค่ะ แล้วมันค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึง ถ้าเกิดจะมานั่ง ตั้งกล้องแล้วก็อัดแล้วก็พูดไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลัง หัดพูดหัด ออกเสียงแล้วเขาก็ค่อนข้างจะส่งเสียงรบกวนนะคะ เคยลอง ทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าเขาจะกรี๊ดกราดอยู่ตลอดเวลาก็ทำให้เป็นเสียงรบกวน ตอนนี้ก็เลยมา นั่งอัดเสียงคุยกับเพื่อนๆ ก่อนอื่นต้องขอเท้าความไปเมื่อปี 2011 นะคะ ประมาณเดือนตุลา เราก็ได้เดินทางมาประเทศเยอรมันด้วยวีซ่าแต่งงานนะคะ มาเพื่อที่จะแต่งงานที่นี่ แล้วก็ได้ นัดกับทางอำเภอว่าจะไปจดทะเบียนเดือนธันวาคมค่ะ จากนั้นต้นปีก็คือเดือนมกราปี 2012 นะคะ สามีก็ได้พาเราไปที่โรงเรียนสอนภาษาเอกชนแห่งหนึ่ง ในเมืองเพื่อที่จะไปสมัครเรียนนะคะ ตอนนั้น ก็เข้าไปถามที่โรงเรียนสรุปว่าโรงเรียนบอกเราว่า คลาสอื่นๆเนี่ย เต็มหมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดอยากจะเรียนก็คือต้องรอประมาณเดือนมีนาคม แต่จะมีเหลืออีกคลาสหนึ่ง เป็นคลาสที่เขาเริ่มเรียนไปแล้วเดือนหนึ่ง แต่เขายังมีที่ว่างให้เราเข้าเรียนได้ ถ้าเกิดเราไหวและอยากเรียนจริงๆ เราก็สามารถเข้าเรียนได้นะคะ ตอนนั้นก็ ออกจะเครียดๆนิดนึงเหมือนกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า สรุปเราก็ตอบตกลงไปนะคะ แล้วก็กลับมาบ้านกลับมาทบทวนภาษาเยอรมันที่ เราพอรู้เรื่องนิดๆหน่อยๆนะคะ ต้อง ขอออกตัวไว้ก่อนว่าก่อนที่จะทำวีซ่ามาเยอรมันเนี่ย ปกติทุกคนจะต้องทำ ข้อสอบ A1 ผ่านใช่ไหมคะ แล้วส่วนใหญ่ก็คือจะไปเรียนกันที่โรงเรียนสอนภาษา หรือมีครูติวมีครูสอนนะคะ แต่ณตอนนั้นคือเราค่อนข้างจะลำบากเกี่ยวกับ การเดินทางนิดหน่อยค่ะ ก็ เลยไม่ได้ไปเรียนนะคะ ก็ซื้อหนังสือมาอ่านเองที่บ้าน แล้วก็สอบผ่านนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดถามเราจริงๆนะคะ คือไม่แนะนำ ให้ไปเรียนกับที่โรงเรียนดีกว่า เพราะว่า มันจะทำให้เราได้ ความรู้แบบจริงจังอะค่ะ สามารถนำมาใช้ได้ แต่ณเวลานั้นเนี่ย บอกตรงๆเลยคือเราอ่านหนังสือที่บ้านเพื่อที่จะไปสอบ พอมาถึงประเทศเยอรมันจริงๆ ความรู้ที่เราอ่านในหนังสือเนี่ยคือ เกือบจะเป็นศูนย์ เพราะว่าเราไม่ได้ เรียนแบบจริงจังไงคะ คืออ่านมาแค่สอบเฉยๆ ก็ บอกเพื่อนๆไว้เลยนะคะ แนะนำไว้เลย ถ้าใครอยากจะมาเนี่ย แล้วก็อยากจะไปสอบ A1 ให้ไปเรียนที่โรงเรียนเลยจริงจัง จะมีผลดีกับเรามากกว่านะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ได้เข้าเรียน ในคลาสนั้น ตอนเข้าไปนี่ค่อนข้างแปลกใจนิดนึงนะคะ เพราะว่า ในคลาสเนี่ย ส่วนใหญ่ จะมีคนที่ทำอาชีพค่อนข้างดีมากๆเลยอะค่ะ บางคนก็เป็นหมอ บางคนก็เป็นพยาบาล บางคนเป็นวิศวกร บางคนเป็นนักศึกษาจากประเทศอื่น ไอเราก็ไม่สนใจนะคะ ตอนนั้นก็คิดว่า ก็คงจะเป็นปกติมั้ง เรียนเรียนไป พอเราเข้าไปเรียนนะคะ ก็รู้ตัวเลยค่ะว่า เราช้ากว่าเขามากๆในความที่ว่าเขาเรียนไปได้เดือนหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ แล้วที่สำคัญพื้นฐานเราก็แทบจะไม่มี ก็คือพูดได้แค่ Ja nein danke แล้วก็แนะนำตัวแค่นั้นเอง เราก็ต้องเร่ง speed ตามเขานิดนึง แต่ บอกตรงๆเลยว่าตอนนั้นเครียดมากๆ เพราะว่าเราช้าที่สุดในห้องจริงๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็พยายาม active ตัวเองเพื่อที่จะเรียนให้ทันเพื่อนๆ ก็พยายามกลับมาบ้านอ่านหนังสือ ทบทวนแล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยตรงไหนก็ ถามสามีนะคะว่า เราควรจะทำยังไงต่อไป ก็สรุปแล้วเราก็ สามารถตามเพื่อนทัน แต่อาจจะอยู่ในระดับท้ายๆของห้องนะคะ แต่ก็ยังดีที่ทันอยู่ จากนั้นนะคะเราก็เรียนไปเรื่อยๆนะคะ การเรียนภาษาเยอรมันที่นี่นะคะ ในขณะนั้นเนี่ยจะแบ่งเป็น โมดูลนะคะเขาเรียกเป็นโมดูล ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 6-7 โมดูลนะคะตอนนั้นที่เรียน จนไปถึงประมาณโมดูลที่ 4 เราก็ได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วคลาสที่เราเรียนอยู่นะคะเป็นคลาส Deutsch für DSH Prüfung ก็คือเป็นภาษาเยอรมันสำหรับผู้ที่ต้องการสอบเข้าเรียนมหาลัยค่ะ ตอนนั้นนะคะก็ถึงบางอ้อเลย ก็เลยคิดว่ามิน่าล่ะทำไมคนในคลาสเขาถึง active กันเหลือเกินแล้วเหมือนแข่งขัน เวลาจะเรียนเนี่ยนะคะ แย่งกันตอบคำถามจริงจังกันมากเลยนะคะ ตอนนั้นคือเราก็งงๆเหมือนกันว่า คือเขาจริงจังกันเหลือเกิน แต่เราเนี่ยอยู่ท้ายแถวแล้วก็ค่อนข้างพูดน้อยนะคะ เวลาที่ครูมองมาที่เราเนี่ยเหมือนจะถามเราเราจะหลบตาทันที แต่เหมือนครูรู้นะคะว่าเราเนี่ยไม่กล้าพูดหรือขี้อาย เขาก็พยายามจะถามเราบ่อยกว่าคนอื่นๆ ณ ตอนนั้นนะคะก็คิดว่าโอเค เรากลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เราต้องพยายามดันตัวเองให้ผ่านให้ได้นะคะ ตอนนั้นจำไม่ได้แบบชัวร์ๆว่าเป็นเดือนมิถุนาหรือกรกฎาที่เราสอบ B1 และสรุปก็สอบผ่านนะคะ หลังจากนั้นพอเราสอบผ่าน เราก็กลับไปนั่งคิดที่บ้านว่า เอ๊ะ เราจะทำอะไรต่อดีนะ ณ ตอนนั้นนะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งในคลาสเป็นผู้หญิงชาวสเปน ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเก่งมากๆเลย เขาจบวิศวกรรมโยธามานะคะ จากประเทศสเปน แต่ณช่วงนั้นรู้สึกว่าประเทศสเปนจะมีวิกฤตทางเศรษฐกิจหนักมาก แล้วเขาก็เลยพยายามดันตัวเองมาที่ประเทศเยอรมนีเพื่อที่จะมาหางานทำ แล้วเขาก็เข้าคลาสเดียวกันกับเราค่ะ ตอนนั้นเขาก็มาชวนเราว่า นี่เราจบ B1 กันแล้วนะ เราสอบ B1 กันแล้ว เธอคิดว่าไงล่ะ เราควรจะไปทำอะไรกันต่อดี หรือเราจะไปสอบ B2 กันดีไหม ตอนนั้นเราก็คิดชั่งใจนะคะว่า เอ๊ะ B2 จะไหวหรือเปล่า เพราะว่าเคยได้ยินคนอื่นพูดมาเหมือนกันนะคะว่า B2 เนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกัน อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงกว่าจะสอบผ่าน แล้วณตอนนั้นนะคะ ความรู้ภาษาเยอรมันของเราอยู่ในระดับ B1 สอบผ่าน B1 ก็จริง แต่พอมาพูดเอาซะจริงๆนี่ เราก็ถือว่าไม่ได้เก่งอะไรมากเลยนะคะ ก็คือค่อนข้างพอฟังรู้เรื่องพอพูดได้แต่ยังไม่ชำนาญนะคะ แล้วเราก็โอเคตกลงกับเพื่อนชาวสเปนคนนั้นว่าเราไปสมัครสอบ B2 กันเถอะณตอนนั้นคือไม่ได้ไปสมัครเรียนนะคะ คือไปสมัครสอบ เพราะว่าถ้าเกิดเรียนเนี่ยมันจะเป็นคอร์สอีก แล้วมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่เราคิดว่าโอเค เราไปสมัครที่ Volkshochschule นะคะ เป็นโรงเรียนสอนภาษาประจำเมืองนะคะ เราก็ เข้าไปสมัคร เขาก็ให้วันมาว่าเราจะสอบวันไหนนะคะ แล้วเขาก็มีข้อเสนอว่าถ้าเกิดอยากเข้าติวข้อสอบ ก็สามารถเข้าได้ แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะคะ ก็คือติวสัปดาห์ละ1ครั้ง และแค่ครั้งละ1ชั่วโมง การเข้าไปติวนี่ก็คือ จะไปนั่งกับ นักเรียนคนอื่นๆ แล้วก็จะมีครูอยู่คนหนึ่งนะคะ เขาก็จะเอาข้อสอบ B2 แบบฉบับเก่าๆเนี่ยมาให้เรานั่งหัดทำ หรือไปหัดทำที่บ้าน แล้วก็เขาจะมาเฉลยให้เราฟังว่า มันตอบข้ออะไร เพราะอะไรถึงตอบแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีการแนะแนวว่าข้อสอบมันจะออกมาประมาณนี้ จะมีฟังพูดอ่านเขียน แล้วพูดเนี่ยจะเป็นลักษณะไหน เหมือนเขาจะมีหัวข้อมาให้ แล้วก็ให้เรา คุย แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหัวข้อนั้นๆนะคะ เราก็ไปเข้า คลาสติวนั้นด้วยนะคะ แต่เอาจริงๆ ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เราคิดว่าคลาสนั้นเนี่ย ค่อนข้างไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เหมือนเขาจะไม่ได้ใส่ใจในการสอนเรามากมาย เหมือนเขาไม่ได้เตรียมตัวมาด้วยซ้ำนะคะ ก็คือ มานั่งเฉลยกัน แล้วก็คุยกัน ณ ตอนนั้นนะคะ ก็ได้รู้จักคนอื่นๆที่อยู่ในคลาส บางคนเนี่ยอยู่มาเป็น 20 ปีก็มีนะคะ เขาบอกว่าเขาสอบมา 3 ครั้งแล้วเขายังไม่ผ่านเลย B2 เนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะ อ่ะ ตอนนั้นเราก็คิดแล้วล่ะ ตายแล้ว เขาอยู่มาเป็น 10-20 ปี เขายังสอบไม่ผ่าน แล้วเรา มายังไม่ทันจะ ครบปีดีเลย แล้วเราจะไหวไหมเนี่ย แต่ สมัครไปแล้วไงคะ จ่ายเงินไปแล้วด้วย ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องตามน้ำไป แต่ว่าตอนนั้นเราก็ ค่อนข้าง มีความพยายามแล้วก็ขยันอ่านหนังสือ บางครั้งก็ไปติวกับเพื่อนคนสเปนนะคะ แล้วก็ มานั่งคุยกัน มานั่งจำลองสถานการณ์ว่าตอนนี้เราอยู่ในห้องสอบนะ เผื่อเราได้หัวข้อนี้เราควรจะคุยกันยังไง เราควรจะ อภิปรายกันยังไงบ้าง และแล้ววันที่สอบ B2 ก็มาถึงนะคะจำ วันเวลา ที่ ชัวร์ไม่ได้แล้วนะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นประมาณเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวานี่แหละค่ะ ประมาณปลายปลายพฤศจิกาหรือว่าต้นต้นธันวาปี 2012 นะคะ เราก็ได้เข้าห้องสอบไป ค่อนข้างอึ้งพอสมควรเพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันยากมากเลยค่ะแล้วก็ตอนที่เราต้องอภิปรายกับ คู่ของเราที่เข้าสอบพร้อมกับเราเนี่ย เราตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็ พูดค่อนข้างวกไปวนมาตอนนั้นก็แอบ กลัวๆอยู่เหมือนกันนะคะว่าเราจะผ่านหรือเปล่าแต่เราก็คิดว่า ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว ถ้าเกิดไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรหรอกค่อยสอบใหม่ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปนะคะ แล้วพอสอบเสร็จ น่าจะประมาณ2เดือนนะคะถึงจะรู้ผลสอบน่าจะประมาณ ช่วงปลายๆมกรานี่แหละค่ะที่เราจะรู้ผลสอบ แล้วผลสอบก็ออกมาสรุปว่า เราสอบผ่านค่ะ แต่ผ่านชนิดที่ว่า เส้นยาแดงผ่าแปด คือในเกรดประเทศเยอรมันนะคะมันจะมีเกรด1เกรด2เกรด3เกรด4เกรด5เกรด6 เกรด1นี่ถือว่า ดีที่สุดเกรด2นี่ถือว่าดี เกรด3นี่เหมือนพอใช้เกรด4นี่ก็ถือว่าผ่าน คือตอนนั้นเราได้เกรด4พอดีเป๊ะเลยค่ะ <laughs> คือผ่านแบบเส้นยาแดงผ่าแปดแต่ก็ โอเคถือว่าผ่าน ก็ยังดีที่ผ่านจะได้ไม่ต้องเสียตังค์สอบอีกนะคะเพราะว่าการสมัครสอบนี่ก็เสียค่าใช้จ่ายด้วยเหมือนกัน ตอนนั้นนะคะ เป็นช่วงประมาณเดือนมกราคมปี 2013 แล้วแหละ เราก็ สอบ ปี 2 ผ่านไปแล้วทีนี้ ก็อยู่บ้านเฉยๆนะคะค่อนข้างเบื่อ เราก็เลยมาปรึกษากับสามีว่า เราจะทำอะไรได้บ้างอยากทำงานจังเลยอยาก หาเงินพิเศษจังเลยหรือว่าอยากหาประสบการณ์จังเลยเพราะว่าถ้าเกิดอยู่บ้านมันก็เหงาใช่ไหมคะเพราะว่าสามีเราก็ไปทำงาน ทีนี้ พอดีว่าสามีเราเนี่ย ทำอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่ง แล้วบริษัทแห่งนั้นเนี่ยมีลูกค้า ประจำก็คือ เป็นลูกค้าที่ใช้งานบริษัทของสาที่บริษัทที่สามีทำงานอยู่เนี่ยเป็นประจำ ลูกค้ารายนั้นเนี่ยเป็นโรงแรม แห่งหนึ่งในเมืองที่เราอยู่นะคะเป็นโรงแรม4ดาวอยู่ใจกลางเมืองเลย แล้ว สามีเนี่ย ก็รู้จักกับฝ่ายบุคคลของที่นั่นนะคะเพราะว่าสามีไปทำงานให้ที่โรงแรมนั้นบ่อยมากๆหลังจากวันนั้นที่คุยกันนะคะสามีก็ได้ไปคุยกับฝ่ายบุคคลของโรงแรม พูดง่ายๆว่า เป็น วิตามิน B ถ้าเกิดเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยเขาจะเรียกวิตามิน B B ย่อมาจาก Beziehung ก็คือแปลว่าความสัมพันธ์ ถ้าเกิด แปลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็เหมือนใช้เส้นใช้สายอะค่ะ ก็คือรู้จักกันแล้วก็ไปถามเขา สรุปว่าหัวหน้าฝ่ายบุคคลของที่นั่นนะคะ ก็บอกว่าโอเคสิ อยากทำก็มา แต่ว่าต้องเขียนใบสมัครแบบเป็นกิจลักษณะนะ เพราะว่า เราจะเข้าเดิน ดุมๆๆเข้าไปสมัครเลยไม่ได้นะคะ ต้องมี เหมือนการเขียนใบสมัคร แล้วก็ประวัติการศึกษาว่าเราเคยทำอะไรมาบ้าง หลังจากนั้นนะคะ สามีก็จัดการช่วยเราเขียนใบสมัคร แล้วก็ส่งไปที่โรงแรม แล้วเขาก็เรียกไปสัมภาษณ์ แล้วก็นัดแนะว่าให้มาเริ่มทำงานได้วันไหน เอาละค่ะ วันนี้วิดีโอก็ค่อนข้างจะยาวเกินไปแล้วนะคะ ขอมาต่อ EP หน้าว่า เราเข้าไปทำการฝึกงานในโรงแรม4ดาวแห่งนี้นี่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ มาดูกันต่อไปว่าชีวิตเราจะดำเนินยังไงต่อไป ยังไงก็ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพราะว่า ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ยังไม่เคยทำวิดีโอที่ต้องพูดยาวๆขนาดนี้มาก่อนนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ